สวัสดีครับวันนี้ Camry Journey จะพาทุกท่านไปกินก๋วยเตี๋ยวที่เราไปกินตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับผมแถวย่านบางขุนนนท์ทุกคนนะครับก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณใส่เครื่องในด้วยคุณยายจะขายแบบว่าถ้าจะบอกว่าเป็นสมัยแบบสามสิบปีที่แล้วอ่ะ จะบอกว่าคุณยายยังอยู่นะครับทุกคนครับผมอ่ะไปกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าแล้วก็สตาร์ทเจ้า น้องรี่ตัวนี้นะครับผม Camry ตัวนี้นะครับผมไปทางบางขุนนนท์กันเลยนะจ๊ะ จริงๆแล้วเกิดเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับผมนะคือผมจะไปที่กินก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือบินแถวช่างชุ่ยเนี่ยครับผมก็ขับรถมาทางด้านหลังช่างชุ่ยใช่ไหมแต่ มันไม่ได้ครับทุกคนคือ รถมันเยอะมากคนก็เยอะมากก็เลยมาที่ก๋วยเตี๋ยวบางขุนนนท์แทนนะครับผมนี่ทุกคนจอดตรงข้างทางเลยครับกรมบังคับคดีบางขุนนนท์ครับเนี่ยครับก็จะเห็นก๋วยเตี๋ยวเครื่องในหมูใบตำลึงเจ้าแรกบางขุนนนท์นี่ทุกคนพาพ่อแม่มากินด้วยเนี่ยครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคนครับนะมีไส้มีเสี่ยงจี้มีหัวใจมีตับแล้วก็มีหมูชิ้นซึ่งเส้นเขาแบบจะแบบว่าเนื้อนุ่มมากๆทุกคนแล้วจะมีเศษเกี๊ยวนะครับคือเนี่ยแหละคือ ต้มยำโบราณที่แท้จริงเลยทุกคนนะครับผมนี่ครับแล้วก็ปรุงนิดนึงเพราะว่าชามแรกจำไม่ได้ว่าต้องสั่งต้มยำนะครับผมไม่นานมากแล้วไม่ได้ไปกินมาสิบปีแล้วครับผมตอนนี้คือร้านนี้เปิดตั้งแต่แบบว่าแบบ โอ้เปิดรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่น รุ่นอากงอาม่าเลยทีเดียวทุกคนอันเนี้ยผมพาพ่อกับแม่ไปกินด้วยทุกคนนี่นะครับดูเลยครับ โอ้นี่สั่งน้ำครับนะครับเนี่ยน้ำบะหมี่น้ำครับเนี่ยเล็กแห้งครับส่วนใหญ่ผมจะสั่งเล็กแห้งกินเสร็จแล้วก็เนี่ยครับมาดู เดินชมหน้าร้านนะครับร้านอยู่ตรงตรงข้ามกับกรมบังคับคดีบางขุนนนท์ครับทุกคนนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับ